ช่วงนี้นะครับกำลังฮิตเลยทีเดียวนั่นก็คือไฟมินิมอล หรือไฟตกแต่งห้องนั่นเองครับ หลายคนนะครับอยากได้ไฟบนหัวห้องหรือว่าไฟตกแต่ง ไฟนะครับมีบทบาทมากนะครับ เป็นไฟแสงสีสามารถใช้ในงานรื่นเริงต่างๆ ตัวอย่างที่กำลังฮิตครับผม
มึงจะมาไฟหัวโลกสวยมากยัง มึงไม่เคยเห็นว่าไฟมินิมอล กูสินอนไม่ใช่มาหาคอมเมนต์มึงเห็นมันไหนไฟมินิมอล
หลายคนคงจะรู้จักคลิปข้างต้นนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมีสว่านไม้ไผ่ ไฟตกแต่งแล้วก็เส้นลวดครับ การทำนะครับก็ไม่ยุ่งยากเลยเริ่มต้นที่จะต้องนำมา นำไม้ไผ่มาพร้อมกับ ใช้สว่านนะครับผม แทงเป็นรูเป็นรูนะครับ จากนั้นนะครับให้นำ ไฟตกแต่งหรือไฟมินิมอลนะครับที่เราซื้อมาตาม ร้านค้านะครับหรือร้านสะดวกซื้อนะครับผม มาร้อยเป็นจุดเป็นจุดนะครับผมพร้อมกับให้มี ย้อยไปด้วยนะครับพร้อมกับให้ไฟของเราย้อย ตัวนี้นะครับจะใช้ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงหรือว่า งาน รื่นเริงนะครับหรืออาจบางคนอาจจะตกแต่ง ไฟตรงนี้นะครับในห้องหนึ่งเลยนะครับจะได้ประหยัดนะครับ ไม่ต้องซื้อ เทปกาวหรือว่า เป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งนะครับที่ จะทำให้ห้องของคุณนะครับดูมีมิติมากขึ้น จากนั้นนะครับให้นำลวดนะครับที่ เราได้เตรียมไว้นะครับมาร้อยผูกมัดกับไม้ไผ่นะครับพร้อมกับโยงให้สามารถ ร้อยได้นะครับให้สามารถแขวนได้นะครับ ตามจุดต่างๆไม่ว่า ใช้ในงานต่างๆก็ว่าได้นะครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผลงานที่เราทำนะครับผม เห็นไหมครับว่าทำไม่ยากเลยสามารถทำง่ายๆแล้วก็ใช้ได้เองครับ